ขายขนมครกปากซอยกันหรือไงวะวันนี้เลื่อนไปตรงนี้วันนี้เลื่อนไปตรงนี้มันเลื่อนไปตรงนี้มันเลื่อนไปตรงนี้มึงมันบ้ามึงผิดตั้งแต่แรกแล้วพวกมึงผิดตั้งแต่แรกที่ปฏิวัติมาแล้วกูจะบอกให้พูดแล้วจะเกลียดอีนกหวีดชิบหายเลยเดี๋ยววันหลังค่อยเฉ่งแม่งเลยไอ้สุเทพเทือกสุบรรณเป็นไงออกมาเป่าสิเป่าสิอะไรนะอีกคนนึงอีพระอะไรอะอีพระอะไรที่ถือปืนอีพระอะไรที่ปิดถนนแถวนั่นน่ะนั่นน่ะขี้เกียจจำชื่อแม่ไง พวกมึงทางนั้นมึงทำแบบนี้ได้ยังไงมึงทำไม่ถูกมึงทำไม่ถูกเพราะฉะนั้นมันอยากทำให้มันทำไปแต่เราทุกคนอย่าไปสนใจนำเสนอสิ่งที่เป็นความจริงต้องเป็นความจริงนะนำเสนอสิ่งที่เป็นจริงใช้สมองจริงเท่าไหร่ใส่ไปจริงเท่าไหร่ใส่ไปชาตินี้ถ้าความจริงอยู่ไม่ได้มึงให้มึงรู้ไปมึงจะปลอมสักกี่ครั้งมึงอยากปลอมไปกว่ากูจะอยู่ความจริงเท่านั้นจำเอาไว้นะขออีกคนละ20แชร์แชร์แม่งเลยแชร์ไปเพื่อคนไทยทุกคนไว้กูไม่สนใจมึงกูไม่สนใจมึงพรกฉุกเฉินมึงทำอะไรก็ได้ทำไมมึงไม่เสกเงินให้กับชาวบ้าน กูถามนิดนึงเนี่ยชาวบ้านจะไม่มีแดกแล้วนะบอกตรงๆนะไม่มีแดกจริงๆกูโคตรสมเพชเลยไม่รู้จะทำยังไงแล้วมันก็ออกไปไม่ได้นี่โครงการกูก็แจกข้าวทุกวันกูก็ไม่ได้บอกใครบางทีก็เห็นรูปไม่เห็นรูปคือแจกเท่าไหร่ก็ไม่มีวันพอแจกจนกูหมดตัวก็ไม่พอให้ตายเถอะกูก็ทำดีที่สุดแล้วเท่าที่จะทำได้มึงมีพรกฉุกเฉินมึงมีงบประมาณไม่รู้กี่ล้านล้านจากภาษีของพวกกูแล้วมึงยังกู้อีกไม่รู้กี่ล้านล้านมึงจะไปซื้อโดรนซื้อเรือดำน้ำหาเหี้ยอะไรแดกได้ไหมนาทีเนี้ยกูถามนี่มึงขุดขึ้นมาแดกไหม เฮ้ยบอกเลยนะกูจะติดตามงบประมาณนะปีหน้าที่มึงกำลังจะผ่านสภากูจะตามตลอดเลยกูจะเหวี่ยงมึงนะกลาโหมถ้ามึงได้เกิน150,000กูจะเหวี่ยงใครจะเหวี่ยงกับผมถ้ามันได้เกิน150,000กดไลค์มารัวๆกดไลค์มากดไลค์มากดไลค์ถ้าใครจะเหวี่ยงกับผมมาผมจะจับตามองไม่กระพริบเลยใครดูดินะเราจะต้องมาเหวี่ยงกันแบบนี้เราไม่สนใจหรอกเพราะอะไรรู้ไหมยังไงมันก็ผ่านยังไงมันก็ผ่านเพราะมันก็มีคนยกให้สวที่มึงแต่งตั้งมึงไปอยู่ไหนกันหมดเนี่ยพวกมึงอายเขาไหมมึงอายสวประเทศสหรัฐอเมริกาเขาไหมแทมมี่อ่ะฮะคนไปถากถางเขาว่ามึงนะคนไทยแท้ๆเลยนะเว้ยแทมมี่กูโคตรศรัทธาเลยประสิทธิภาพของการที่เลือกสวในการเลือกตั้งเนี่ยมันก็ดีอย่างเงี้ยเขาอุตส่าห์กระดิก2คำมึงได้มาอีก1ล้านโดสไฟเซอร์ กลายเป็น 2.54 ล้านโดสมึงเอ้ยขอบคุณคุณแทมมี่มากถ้ามัวแต่อยู่กับรัฐบาลประยุทธ์แม่งเอ้ยทั้งอะไรมันก็จะซีโนแวคก็ซีโนแวคก็ซีโนแวคก็ซีโนแวคมันของโหเจ้าสัวมึงต่อให้ผ่องถ่ายบริษัทยังไงกูไปสืบมาหมดแล้วไปแยกจดบริษัทใหม่ที่ฮ่องกงที่เซินเจิ้นโถ อะไรก็ไม่รู้เลอะเทอะนะมึงนึกว่ามึงฉลาดอยู่คนเดียวอะฮะมึงทำมาหาแดกกันวนอยู่เงี้ยวนกันอยู่เงี้ยมึงผ่องภาษีกูไปเท่าไหร่มึงวนกูไปเท่าไหร่มึงบังคับกูไปเท่าไหร่กรุณาใช้ฉุกเฉินให้เงินประชาชนพรุ่งนี้เดี๋ยวนี้เลยสิไม่เห็นจะเป็นไรล่ะฉุกเฉินนะพอแล้วก็ฉุกเฉินทำได้ทุกอย่างแต่มึงไม่ทำให้ประชาชนมึงทำให้พวกมึงเท่านั้นกูจะบอกให้กูชัดเจนมากนะเพราะฉะนั้นมึงจะตั้งทหารมาคุมเหี้ยคุมหาอะไรก็เรื่องของมึงทหาร3คนนี้คุมกสทช.คุมสื่อมวลชนทั้งหมด มึงเตรียมที่จะบีบอีกแล้วใช่ไหมอย่ายอมมันพี่น้องสื่อมวลชนทุกคนอย่ายอมมันสิ่งสำคัญคือต้องเป็นข่าวจริงข่าวถูกต้องข่าวชัดเจนความจริงจะไม่มีวันตายต้องสู้กับคนเลวด้วยความจริงจำเอาไว้ต้องสู้คนเลวด้วยความจริงต้องเป็นความจริงและสู้ไปไม่ต้องกลัวถ้าเราพูดจริงทำจริงอย่าไปกลัวพวกมันจะกลัวทำไมถ้ามึงกลัวตั้งแต่วันนี้นะบอกนะมึงต้องกลัวอีก100 ปีมึงจะกลัวทำไมพวกมันไม่ได้เกิดมาจากบนสวรรค์พวกมันก็มาจากมดลูกเหมือนกันและมันก็เกิดมามี2มือ2ตีนแต่สมองมันเพียงแค่ 84,000 เซลล์เท่านั้นมันน้อยกว่าพวกเราก็แค่นั้นเองที่สมองมันน้อยเหลือเกินมึงบ้าเปล่าวะมึงเอาคนไทยเป็นตัวประกันทำไมอ่ะ นี่มันโรคภัยไข้เจ็บมันก็หนักหนาสาหัสมากแล้วนะถ้ามันเป็นประเทศอื่นรัฐบาลอื่นโควิดนะฮะโอเคมันก็ใช่โควิดแต่มันก็ไม่ใช่เป็นแบบนี้ แต่มึงอะกำลังทำไอ้เรื่องที่มันน่ากลัวกว่าโควิดเข้าไปอีกคือกูกลัวมึงกูกลัวใจเหลือเกินว่าพรุ่งนี้มึงจะคิดอะไรอีกมึงพอก่อนได้ไหมมึงพอก่อนเถอะมึงอะพลาดมาตลอดแล้วมึงใช้พรกฉุกเฉินมาตลอดตั้งแต่ร่างรัฐธรรมนูญบีบบังคับเขาประภาวิจารณ์กันนิดๆหน่อยๆมึงก็จับเขาเข้าคุก มันเป็นอย่างนี้มันเมื่อไหร่จะจบจะสิ้นวะกูถามจริงๆมันไม่มีวันจบหรอกเอาเป็นว่ากูสนับสนุนให้พวกมึงอยู่กันต่อไปยาวๆอยู่สวยๆกันไปเลยไม่ต้องไปประท้วงให้มันออกหรอกให้มันอยู่ไปไปอยู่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 ไปเพื่อประจานหน้าตัวเองคนที่ไม่ได้รักคนไทย คนที่ไม่ได้รักความเป็นชาติไทยคนที่ไม่ได้รักให้เกียรติผู้อื่นคนที่ไม่ได้รักการเคารพสิทธิผู้อื่นคนที่ไม่ได้เคยใช้ความรู้ความสามารถใช้แค่กระบอกปืนอำนาจและพรกฉุกเฉินมึงจะร่างเหี้ยอะไรมาวันนี้มึงก็ร่างได้มึงจะประกาศอะไรวันนี้มึงก็ร่างได้มึงทำได้ทุกอย่างที่มึงทำได้ยกเว้นมึงไม่ช่วยคนไทย10 แชร์ครับสวัสดีครับเอาแบบเต็มๆเลยนะครับ 3,000 4,000 คนที่ดูอยู่ขณะนี้ทั้ง 4,000 คนผมขอคนละ20 แชร์แชร์ไปเลยฮะ ไม่พอใจมากกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในวินาทีนี้ นะราชกิจจานุเบกษาที่เพิ่งประกาศออกมาถือว่าเป็นสิ่งที่แบบ เลวร้ายมากบอกได้เลยฮะจริงๆแล้วผมจะนอนแล้วนะผมไม่เกี่ยวนะเพราะผมวันนี้อยากจะพัก นะฮะไม่อยากสนใจอะไรมากเพราะว่าก็ดูมาตลอดเละมาตลอดทั้งวันนะฮะ สภาพประเทศไทยโคตรเละนะฮะแต่ดันมาประกาศลงนามข้อกำหนดนะฮะห้ามนำเสนอข่าวให้ประชาชนหวาดกลัว แชร์เลยครับผมขออนุญาตให้แชร์เลยนะครับแชร์เลยนะครับไม่ได้ตั้งใจจะไลฟ์นะครับแต่ไม่ไหว